สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่เกม Stick War ทู Order Empire อี พี ที่สองนะผมในคลิปนี้นั้นเราก็จะไป เล่นแคมเปญกันต่อนะ จาก part ที่แล้วนั้นเราได้ผ่านเอ่อ ด่านของ Shadow Ward มาคลิปนี้เราก็จะไปลุยกับด่าน Magic Kill กันนะฮะ โอเค เสียไปเรียบร้อยเราไปกันเลยครับ โอเค เอามาสอง ไปยึดป้อมกลางสิ นะ ตรงข้ามมีเมลิกนะฮะ เมลิกภาคนี้บอกเลยนะ เตะต่อยเราได้นะฮะ ดังนั้นก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะฮะ โอเค ถ้าเราไปบุกเลย เออ ถ้าเราไปบุกต้นเกมน่าจะดีเหมือนกันนะ เออ หมายถึงมาตีนะขุดมันนะ ปัง เออ ตีมัน ตีมัน นั่นแหละ ตีพวกนี้ อ่ะ ดูเมลิก มันก็จัดการเราได้นะฮะ เออ วิธีชนะง่ายๆนะ รีบมาตีนะขุดมันก็จบ เป็นอันสิ้นเรื่องนะฮะ ดูเมลิก อ้าว แต่ เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมยังไม่ได้ปล่อยให้ ผมก็ว่าอยู่ อุ้ย เอางั้นก็ได้แค่นี้แหละ แหม อุตส่าห์ เรียบร้อย แกงตัวเองแล้วหนึ่ง แต่เราน่าจะทำความเสียหายให้ตรงข้ามได้ดีเหมือนกันนะ อ้าว มี เฮ้ย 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 มันล่อ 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 มันล่อหรือมันบุกมาเองแล้วน่ะ อ่ะล่อ ถ้ามันจะตีเราก็มา อ่ะ มันตีเราไปด้วยนะฮะ มันก็จะกลับตีฮิวตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ โอเค อยู่ตรงนี้ไว้ โอเค เอ่อ มานาก็ได้นะฮะ โอเค เราจะรอเอาอาร์ชิดอนนะฮะ ตรงข้ามเป็นไงบ้าง อยากเห็นจังเลย โอ้โห หมดแล้วนี่ว่า เราก็ไป เราก็ไปลุยเลยสิครับ มีแค่เมลิ เออ ตี นักขุดนะฮะ ตี เออ อาจจะจบง่ายมากเลยนะ ถ้าเราทำแบบนี้ มันก็เหมือนทุกภาคแล้วเนาะ ที่ถ้าเราจัดการนักขุดเขาได้เนี่ย เรียบร้อย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆตีบ้านมันเลยก็แล้วกัน แต่เนี่ยรู้สึกน่าจะไม่ได้ เพราะว่าเขามี castle แต่ว่าเราจัดการ unit เขาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็หายห่วง เออ ไปเลย Spearton มารอป้อมกลางไว้เลย อืมฮึ อืม บอกเลยว่าเป็น ภารกิจที่ มันก็ normal เนาะ normal มันแบบง่ายๆไง แต่ถ้าเราไปเล่น easy หรือ hard นี่คือ น่าจะทำแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยว หลบเอา แล้วก็เอา castle นะฮะ อืม ดีมาก ต่อไปเราก็จะเอานักดาบนะ สลับกันเอา สลับกันสร้างนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ นักขุดเองมีเงิน เองมีตังพอด้วยเหรอ เดี๋ยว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 เราตั้งทัพกันก่อนนะฮะ อย่ารีบใส่เดี่ยวมากนะฮะ เออ ใส่เดี่ยวมานี่ครับ ถ้าเราแพ้เขามาเนี่ย หยาบนะฮะ หยาบ เออ โอเค ตอน unit เราเยอะพออย่างละ เดี๋ยวขอจัดทัพตัวเองก่อน โนอยู่นี่ Spearton อยู่หน้า นักดาบอยู่นี่ โอเค ไปบุกเลยก็แล้วกัน อ่ะ กดไปสิ เออ ช้าเล็กน้อยนะฮะ ถึงปานกลาง โอเค มานี่ เออ แล้วก็ เออ นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็มาตีเหอะ นะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรก็มาตี ให้ castle มันยิง Spearton เราไปเถอะ บล็อกนะเบสตั้งเท่าไหร่คิดดู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างที่บอก เมลิกมาทำไมครับ มันจะจบเกมอยู่แล้วครับ ลาก่อย เออ ผ่านไปอย่างง่ายได้เพราะเราไปตีนะคุณเขาตายก่อน unlock magic kill เมลิกเขินมา อัพทางไหนดี มา ชิลบราสนะฮะ ครั้งที่แล้วเราไปเรียก เอ่อ อันนี้ว่า stand-in อะ <laughs> ก็มาในด่านวิแลน ถ้าวิแลนแล้วต้องกินยาแก้ปวดนะ ทำไมหรอ เพราะมันวินหัว ไม่ใช่ มาเล่นมุกอะไรตอนนี้ครับ ไป มุก มุกไก่กาเราก็เล่นเนาะ อ่ะ เอา ไปทุกคน อย่าลืมปลดการคุมนักขุดนะฮะ ไม่งั้นเราจะ เชมเบอร์ เฮ้ย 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 พ่อหนุ่ม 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 เออ อย่า อย่า ไอ้ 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 ไอ้นินจาเนี่ยเปรี้ยวจริงๆเลยนายเนี่ย โอเค ตอนนี้เราคุมได้แล้วนะ เอามา โอมานาไม่พอ เยี่ยม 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 เยี่ยมก็แย่แล้ว โอเค นักขุดมาเพิ่มนะฮะ นักขุดตอนนี้เรามีสองคนนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ โอเค เอามานาจ้า เอาอาชิดอนเพิ่ม เฮ้ย เดี๋ยว บางคนบอกพี่จะกดเร็วไปไหนผมวินหัวแล้วเนี่ย เออ ขอโทษ เออ มา ชิว ชิววอ ชิววอ เมื่อกี้จะหลุดพูดว่าชิวบลาสไปแล้ว นี่จอมเวทนะ บึ้มนะฮะ อืม บึ้ม บอกเลยว่าจอมเวทภาคนี้โกง โกงโคตรๆเลยอะ ภาคเลกาซี่คือไก่กา ภาคเลกาซี่กับซาก้านะ ถ้าถามว่าจอมเวทภาคไหนโหดที่สุดผมว่าให้อันดับหนึ่งเป็นจอมเวทภาคนี้เลยฮะ โหด รองลงมาเป็นภาคเลกาซี่นะ นั่น โอเคมา นั่นแหละ ความโหดของมันอยู่ตรงนี้ มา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 อย่าไป กดตัว G โอเค โอเค กดอันนี้ไว้ จอเวทมานี่ โอเค ตอนนี้ มานาไม่มี โอ้เอ้ย ไม่ใช่มานาไม่มี ทองไม่มี มีแล้ว อืม มันดูเงียบ ถามว่าทำไมเราไม่บุกไปเลยนะ ก็นะฮะ บุกไปเราก็ต้องมั่นใจก่อนนะว่าเราจะบุกไปจริงๆ โอเค อันนี้มา อัพฐานไว้รอเลย เดี๋ยวนะ เองมา stand-in อะไรตรงนี้ ไปนู่นสิ เมลีก็เช่นกันนะฮะ รีบเดินหน่อยนะฮะ ภาคซาก้าคุณพี่เดินเร็วกว่าจอมเวทอีก โอเค มา โอเค น่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้จอมเวทนำหน้าไปก่อน ตามด้วยเมลินะฮะ ให้นำหน้าไปก่อน นะ โอเค บุก มานี่นะฮะ โอเค แล้วก็ stand in ไม่ใช่ stand in มันคือ เออ นี่แหละ จอมเวท โคตรโหด โคตรเถื่อน เอาเลยบล็อก damage ด้วย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดมาตรงนี้ เรียบร้อยแตก ไม่โดน อะไรกันครับเนี่ย บล็อกไว้ <laughs> กด บางครั้งก็กดไม่ติดไม่เข้าใจ บึ้ม เอ้า โอ้โห ว่าจะบึ้มจิตนักธนูอีกคนหนึ่ง <laughs> โอเค นี่แหละความโหดของจอมเวทนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาทางไมเนอร์ฮันเลอร์บ้างก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็พอ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าด่านอะไร โนแมนนะฮะ โอเค มา โนแมน เซฟสิ เออ โอเค ไปด่านโนแมนกันเลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ด่านนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก ขอแค่เรามี Castle Archer ต้นเกมนะฮะ โอเค โอเค ไม่รู้ภาคนี้จุกได้หรือเปล่านะฮะ จะคุมจุกดู เพราะว่าด่านนี้ยักษ์จะมาต้นเกม อ่า อย่าพึ่ง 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 เอา เอ้ย มาทางนี้ก่อน เออ แล้วก็ตี คุณพี่ เฮ้ย จุกได้อยู่ แล้วก็ให้มันมาตีเอง เออ แปะ เออ ไม่เป็นไร เจ็บไป เออ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก ชนะละ เหลือเลือดแค่นี้นะ เออ ปักเรียบร้อย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ
You fools thought Inamorta belonged to you. We have been here all along, biding our time, growing with the power while your armies destroy themselves in battles on the land that belongs to me.
อย่างที่ บอกนะผมอ่านไม่ภาษา อังกฤษไม่ออกดังนั้น ถ้าใครอยากอ่านก็ผมจะ มีซับให้นะฮะ
Now you have enslaved my babies,
ทุกคนน่า จะรู้เนื้อ
and I will wait no more.
เรื่องมาแล้วล่ะมั้งคงไม่ ต้องหรอก
Now you will feel the wrath of the Chaos Empire. <laughs>
อ่า
Today we come together representing each of the rebel nations to offer a truce. We wish to join your Order Empire. Clearly, there is a bigger threat that we cannot face alone. That monster was right. All we've been doing for years is making ourselves weak. Today, we can unite and share this new land, so none shall live as rebels again.
โอเค เจ้าจานโนแมนไอ้สวยงาม โอเคได้กันได้ยักษ์มานะฮะ ต่อมาก็ฮิวจ้า แล้วต่อไปเราก็จะไปเอาชิว ชิโนบินะฮะ เราจะเอาไว้ไปจัดการ มูโรไคของเรานะฮะ โอเค ด่านไอซ์ฮิลนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ก็น่าจะจบกัน part นี้ก่อนนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปต่อไอซ์ฮิลกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้เท่านี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด sub แล้วก็คอมเมนต์มานะฮะว่าอยากดูอีกหรือเปล่านะ ถ้าอยากดูผมก็จะเล่นให้ดูกันนะฮะ โอเคก็ จากนี้น่าจะพอกันตรงนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ